เด็กหนุ่มชื่อต้นนั่งอยู่ในห้องเรียนเพื่อนกลุ่มหนึ่งมากระซิบชวนออกไปปาร์ตี้สุดสัปดาห์ พวกเขาบอกว่ามีของดีมาด้วย
มาสิ มันแค่สนุก ไม่มีใครรู้หรอก ต้นจะพลาดอะไรแบบนี้ไม่ได้นะ
ใช่ต้นไปเที่ยวด้วยกันสนุกสนุกกับเพื่อน
มีแค่กลุ่มเราเองไม่ต้องกลัว
พวกนายไปกันหมดเลยเหรอ
ใช่
ต้นมีท่าทีลังเล แต่ไม่ได้ตอบตรงลงทันที
แล้วเธอจะจับมือใคร
ขาขาวเย้าอัดลาดมักขนาดผู้เฒ่าผู้เบาดิ้นดาวดาวดิ้นดาวดาวพากันคิดถึงพากันเซิงอยู่หน้าเวทีสาวผู้ดีผู้สาวลำซิ่งสดจริงๆทั้งบวกทั้งอัดใส่กับวงบานเต้นดีลำนวลขอจงชวนหากมาไปนอเม่นมักย้อนมักคอนมักซอย เอาหานี่
ลองสิ ทุกคนก็ทำมันไม่ได้แย่หรอก
ไม่เป็นไร ของพวกนี้เรายังไม่อยากลอง
มึงเป็นอะไรวะเนี่ยทำไมมึงอาการแปลกๆวะ
มึงอย่ามายุ่งกับกูไอ้สัส ไปไหนก็ว่าไอ้เหี้ย ไหนก็ไปไอ้เหี้ย
โอ้เจ็บจริง
โอ้ยเมียไอพีคืองามเหรอวะ
แม่เมื่อคืนผมไปงานปาร์ตี้มา เพื่อนเขามีสิ่งเสพติดด้วยเขาบังคับให้ผมลองด้วย
แล้วลูกได้ลองสิ่งเสพติดพวกนั้นไหม
ไม่อ่ะ ผมไม่อยากลองเดี๋ยวแม่เสียใจ
แม่เคยเห็นคนติดยาจนชีวิตเขาพัง ฟังแม่นะลูก ชีวิตของเรามีค่า อย่าปล่อยให้คนอื่นมาควบคุมการตัดสินใจของลูก
พรุ่งนี้ผมจะกลับไปหาเพื่อนกลุ่มนั้นและบอกโทษของยาเสพติด
อ้าวต้น พวกเรามีสิ่งใหม่อยากให้ลองด้วย เอาเปล่า
ไม่เป็นไรเพราะชีวิตฉันไม่ได้อยากจบแบบนั้น
อ้าวเฮ้ยทำไมต้องพูดแบบนี้ล่ะพวกเราแค่อยากดูเท่เท่านั้นเอง
พวกนายรู้ไหมการที่พวกนายเสพสิ่งเสพติดมันไม่ได้ดูเท่หรือน่าสนใจเลย
ก็นายมันขี้ขลาดไง
เอาเว้ยพวกเราอย่าไปยุ่งกับคนขี้ขลาดเลย
พวกนายดูสิคนที่ใช้ยาไปเรื่อยๆสุดท้ายเป็นยังไง พวกนายอยากใช้ชีวิตพังแบบนั้นเหรอ พวกนายไม่คิดถึงพ่อแม่พวกนายเลยเหรอที่เขาต้องทำงานเหนื่อยๆเพื่อหาเงินมาให้ใช้ แต่พวกนายกลับเอาไปซื้อสิ่งเสพติดเพื่อมาเสพเนี่ยนะ เราไม่รู้หรอกว่าพวกนายจะฟังเราไหม แต่เราอยากให้พวกนายลองคิดและหันมาดูแลตัวเองดีกว่า หรือหันมาทำกิจกรรมเพื่อสังคมดีกว่าชีวิตเราจะได้ดีขึ้น ตอนนี้มันยังไม่สายไปหรอก
เฮ้ยจะไปเล่นไหนวะ สะพานดีไหม
ไม่อยากไปเลยว่ะรู้สึกไม่สบาย
ไปปะ เขาไปกันหมดมึงอะ เฮ้ย เป็นไรวะ เฮ้ย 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 ที่ต้นบอกมันก็เรื่องจริงนะ ที่เพื่อนบอกอ่ะเพราะเพื่อนหวังดี เห็นไหมที่เพื่อนมันล้มอ่ะเพราะมันเป็นแรงมันดูดเยอะไง พวกเราขอบคุณต้นมากนะ ที่ทำให้รู้โทษของยาเสพติด และทำให้พวกเราหันมาดูแลสุขภาพ
ไม่เป็นไร เราแค่ไม่อยากให้พวกนายใช้ชีวิตกับสิ่งเสพติดเท่านั้นเอง
ขอบคุณนะ
ออกเดินทางมาตั้งไกลแสนไกลเจอผู้คนมากมายหลายหลากอยู่แค่เพียงข้ามวันพอสว่างรุ่งสางก็ต้องจากต่างต้องออกเดินทางไปอีกไกลแสนไกลถ้าฉันจะฝากความรักไว้ที่เธอ เมื่อเธอเดินทางให้เธอติดตัวไว้ ว่ามีคนคิดถึงเธอแม้ห่างกันเท่าไหร่ไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลา บอกกันก่อนได้ไหม ไม่ว่าไกลเท่าไรเรายังจะคิดถึงกันเอ่ยแค่เพียงคำลาแต่ใจไม่ร้างลา